ลานรัดแหวนสูบยี่ห้อ ALSO นะครับ ใช้รัดแหวนลูกสูบนะครับ ในการประกอบเครื่องนะครับ อ่าก็จะมีสามไซส์สามขนาดให้เลือกนะครับผมก็จะมีตั้งแต่สามนิ้ว สี่นิ้ว แล้วก็หกนิ้วครับผม ขนาดตรงนี้มันคือความยาวนี่นะครับผมความยาวของตัว อ่าตัวรัดแหวนเนี่ยครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสี่นิ้วแล้วก็ยาวหกนิ้วนะครับ วัสดุก็จะเป็นสแตนเลสแบบนี้เลยครับผมเงาเงาลื่นๆแบบนี้เลยครับ ในชุดก็จะมีตัวประแจสำหรับ ขันปีบมาให้นะครับผม ตัวประแจก็จะใช้สำหรับขันเข้ากับตรงนี้นะครับ ตอนที่เราใช้งานเนี่ยมันจะมีปุ่ม กดปลดล็อกตรงนี้นะครับ มันก็จะขยายออกนะครับผม ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมันดีดแรงครับผม แล้วก็ขยายตามที่เราต้องการใช้งานเลยครับ ถ้าลูกสูบเรา ขนาดใหญ่แล้วก็ ขยายออกมาเยอะครับผมก็มันก็จะเยอะได้กว่านี้อีกนะครับเวลาที่เราใส่ลูกสูบเข้าไปแล้วเราก็ใช้ประแจที่มีในชุดเนี่ยครับผม ขันในการบีบเข้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับผมก็คือ เวลาขันมันก็จะล็อกไปเลย มันจะไม่คลายกลับคืนนะครับ จนกว่าเราจะกดปลดล็อกตรงนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลย มันจะขยายได้ตั้งแต่ ห้าสิบสาม มิลไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้คือขยาย แคบกว้างของมันเนี่ยครับผม ส่วนตัวใหญ่มันก็จะ พิเศษหน่อยครับผม ตัวนี้ หก นิ้ว หก นิ้วคือด้วยความยาวของมันเนี่ย เขาก็เลยจะมีตัวตัวม้วนรัดตรงเนี้ยมาให้สองชุด นะครับ แบบนี้ครับผมก็คือ ด้วยความยาวของมันนะครับ ครับผมสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ